สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูส้มอีกครั้งนะคะ กับวิชาภาษาไทย วันนี้จะมาเรียนรู้เรื่องของสระเอกันนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของวิธีการเขียนสระเอ และฝึกอ่านคำไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูส้มนะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์จากบทเพลงกันนะคะ ทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ เด็กๆสระเอ จะเป็นสระเสียง ยาว และสระเอจะวางไว้หน้าพยัญชนะต้น ซึ่งในวันนี้จะมีคำศัพท์อะไรเพิ่มเติมนะคะ จากบทเพลงสระเอ ไปฟังเพลงสระเอพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ
เอ ขี่มาคาเฟลงเรือตังเก เราได้มาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครใครพยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตังเบเกเรโยเย โซเซจะเอลิเกฮาเฮ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้คำศัพท์เยอะแยะเลยใช่ไหมคะคำศัพท์ที่เพิ่มเติมมา มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย คำแรกนะคะเด็กๆก็จะมีคำว่า ทะเล ตังเม ลิเก อะไรอีกนะ ฮาเฮ โยเย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ได้คำศัพท์และความรู้เพิ่มเติมนะคะ จากบทเพลงสำหรับในวันนี้ครูส้มฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์นะ อ่ะทีนี้ดูซิเราจะมาทบทวนความรู้รายผู้โชคดีที่จะโดนเรียกตอบตื้อดึนตื้อดึนตื้อดึนเดี๋ยวคุณบิวมองกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ตื้อดือตื้อดือเอิร์ธค่ะมาวันนี้ได้ยินเสียงเอิร์ธแต่เช้า เอิร์ธดูข้อนี้สิคิดอย่างไรถึงจะได้คำตอบในช่องว่าง17ลบอะไรถึงได้6เปิดไมค์เลยเอิร์ธ
-61ครับ
หนูคิดยังไงหนูคิดยังไงวิธีการคิดของเอิร์ธเอิร์ธเอาไปทำยังไงนะเอา
11ครับ
วิธีการคิดก็คือกว่าจะได้11มาหนูเอา17ไปทำอะไรกับ6ก่อน เอาไปทำอะไรก่อน
7 ลบ 6ครับ
เอิร์ธไวมากเลยเอิร์ธไวมากเลยดูที่เอิร์ธตอบมา11เอิร์ธต้องตรวจคำตอบอีกครั้งหนึ่งโอเคไหมว่า17ลบ11มันได้6จริงหรือเปล่า มันได้จริงไหมมันได้จริงไหมถ้าได้จริงตามนั้นแสดงว่า11ที่เอิร์ธตอบมามันถูกเปล่า ถูกใช่ไหมคะ
ครับ
เจอเด็กๆเกมค้างไปเลยเกมค้างไปเลยนะมาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วเกมนี้ครูบิวขอตั้งว่าวงล้อพาเพลินวงล้อพาเพลินดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้ตอบไหมเนี่ยชอปเปอร์โดนแล้วคนแรกเปิดไมค์ลูกเปิดไมค์ ชอปเปอร์เดี๋ยวครูบิวหมุนให้แล้วชอปเปอร์ตอบนะคะว่าชอปเปอร์จะได้โจทย์ข้อไหน ชอปเปอร์อะไรบวก5เท่ากับ12คนอื่นสามารถคิดได้นะคะเราไม่ต้องอย่าเพิ่งพูดนะเราดูซิว่าจะตอบถูกหรือเปล่า
ครับ7ครับ
7ถูกต้องไหมคะเพื่อนๆถูกต้องไหมคะ ถูกต้องดีคนต่อไป ตืดไอคิวครับไอคิว17เปิดไมค์ ไอคิวรอปืด7ลบอะไรได้10
ครับ 7ลบอะไรได้10 7ครับ
ได้7ถูกต้อง17ลบ7เท่ากับ10เก่งมากครับเก่งมากเลย